ใช้ตะข่าย สูงประมาณหนึ่งเมตร ตัดเหล็ก เหล็กเส้นป้องอ้อย สี่หุน ใช้สี่ตัว แล้วก็มัด มัดด้วยเคเบิลไทด้านเดียวด้านที่มาบรรจบกัน เสร็จแล้วก็ใส่ ใบไม้เป็นกอง ชั้นละยี่สิบสามสิบเซนแล้วก็โรยด้วยปุ๋ย ทับหน้ารดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ทำเป็นชั้นๆทำได้สิบวันจากเต็ม ลดลง ลดลงเกือบครึ่งแล้ว ทำทิ้งไว้ลืมเลยนะครับทำไว้เก้าเดือนนะครับ สภาพก็ เป็นดินเลยนะครับ อันนี้นานเกินไปนะครับ จริงๆสามเดือนก็ใช้งานได้แล้วนะครับ